สวัสดีพี่น้องไทยเบิร์ดสุภูสุคนเนาะถือว่าวันนี้บอยอดก็จะมาถ่ายเนาะภาพบรรยากาศของถนน ไปทุ่งนาที่บ้านบ่อยอดเนาะ หลายๆคนก็สงสัยว่าเป็นหยังแบบว่า บ่อยอดคือแบบว่ารีวิวเนาะถนนที่แบบว่าไปทุ่งนา ในประเทศไทย มื้อนี้บ่ยอดก็จะถ่ายภาพบรรยากาศถนน ที่แบบว่าเป็นถนนไปทุ่งนาเนาะของทางสปปลาวบ้านเกิดบ่ยอดเนาะนี่คือถนนไปทุ่งนา ที่ บ่าวยอดได้ใช้เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนไปทุ่งนา นี่คือถนนไปทุ่งนานะพี่น้องเป็นถนนที่แบบว่า มีความเก่าแก่พอสมควรพี่น้องเนาะปกติก็จะอยู่เทิงพี่พี่น้องเนาะปกติก็จะอยู่เทิงพี่เนาะแต่ว่า ไอ้ มันเฮ็ดให้เห็นถึงแบบว่าความใช้มายาวนานเนาะจะบ่มีถนนคอนกรีตแต่พี่น้องนะก็จะเป็นถนนดินแดง ถนนดินดากบ่แม่นถนนดินแดงพี่น้องนี่ปกติอยู่เทิงพี่น้องพี่น้องเนาะปกติก็จะมีป่าเป็นตาย้านพี่น้อง ในอดีตก็จะมีผีมีหยังมาหลอกเนาะอยู่หม้องนี้นะพี่น้องแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เพิ่นทำสวนมันหยังเพิ่นก็ ทำความสะอาดแล้วก็แบบว่ามัน เปลี่ยนไปเนาะแต่ว่านี่เบิ่งความพี่น้อง นี่คือความไอ้ ใช้มาอย่างยาวนานเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งความ ด้วยที่การแบบว่าใช้มาอย่างยาวนานเนาะเฮ็ดให้ถนนเส้นนี้นะพี่น้องลึก บ่ยอดคิดว่าน่าจะสองเมตรกว่าๆเนาะที่มันลงมาลงมาแต่ละปี ปีหน้าก็จะลงไปอีกพี่น้อง ปีหน้าก็จะเลิกลงไปอีกเนาะเฮ็ดให้แบบว่า ระดับดินตรงนี้นะ มันไหลไปเนาะถูกน้ำไหลไป นี่คือถนนในทุ่งนาของประเทศไทยเนาะซึ่งว่า จะแตกต่างจากที่บ่ยอดไปเห็นในประเทศไทยเนาะและเป็นหยังบ่ยอดจึงถึงว่าจะจะถ่ายเนาะหลายคนก็สงสัยแบบว่าจะถ่ายแบบว่าตื่นเต้นไปเห็นหยังแค่ถนนไปทุ่งนาถนนคอนกรีตเนาะนี่อยากให้เห็นคือเรื่องราวของถนนที่เราได้เห็นคือบ่ยอดคือตอนนี้เนาะบ่ยอดก็ได้เห็นถนนอยู่ทางฝั่งบ้านบ่ยอดนะเป็นถนนไปทุ่งนาจริงๆนะที่บ่ยอดได้ถ่ายเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวบ่ยอดจะ เดินไปฮอดทุ่งนาเนาะนี่คือภาพบรรยากาศถนนจริงๆนะพี่น้องความลึกเนาะด้วยการที่แบบว่าเราใช้ หลายปีเนาะแบบว่าใช้งานมาหลายปีมันเลยเฮ็ดให้ ถนนแห่งนี้เนาะลึกลงลึกลงลึกลงนี่คือน่าจะแต่สมัยสงครามเนาะถนนแห่งนี้นะพี่น้องเนาะเป็นถนนที่เก่าแก่มากที่สุดเนาะปกติก็ ในการที่ เพิ่นใช้ ไปทุ่งนาหรือว่าออกไปสู่ในเมืองก็ปกติก็ใช้ถนนเส้นนี้แต่ปัจจุบันนี้คือเป็นถนนไปทุ่งนาเนาะ มีความเก่าแก่มากๆเนาะน่าจะเกินร้อยปีแล้ว พี่น้องนี่คือถนนไปทุ่งนาเนาะหลายคนก็แบบว่าสงสัยว่าเป็นหยังคนลาวไปทำงานในประเทศไทยคือรีวิวแต่ถนน เนาะ ก็อยากให้เห็นคือซี่แหละพี่น้องเนาะนี่คือถนนไปทุ่งนาจริงๆนะบ่ได้ตั๋วบ่ได้ต้มผู้ใดเนาะ นี่ก็เป็นถนนจริงๆที่ ได้เห็นเนาะเป็นถนนอีกถนนหนึ่งที่แบบว่า ได้ถ่ายเนาะได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ แบบว่าอยากให้ทุกคนเบิ่งว่านี่คือถนนไปทุ่งนามันจะประมาณนี้หั้นนะ ก็บ่ได้แบบว่าเออดูถูกบ้านเจ้าของว่าบ่เจริญดอกเนาะ ก็บ่ได้ดูถูก แต่ว่าอยากคลายสงสัยเนาะ คลายข้อสงสัยว่าอยากให้พี่น้องได้ได้เบิ่งว่าถนนไปทุ่งนาเนาะในประเทศไทยเป็นแบบใด และถนนที่ไปทุ่งนาในบ้านบ่าวยอดเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวยอดก็อยากถ่ายให้เบิ่งจริงๆเลยนะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนจริงๆเนาะ เป็นถนนทุ่งนานี่พี่น้อง นี่กะเนาะ ถนนทุ่งนาจริงๆเนาะ นี่คือทุ่งนาเด้อพี่น้องนะ เห็นบ่เนาะ นี่คือทุ่งนาจริงๆนะ บ่าวยอดบ่ได้ตั๋วเนาะ บ่าวยอดบ่ได้ตั๋ว นี่ก็เป็นทุ่งนาจริงๆนะพี่น้อง ซึ่งว่าเฮาก็จะเห็นเนาะ ถนนนี่ก็ถนนไปแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ ถนนในทุ่งนาก็จะไปแบบนี้เลยเนาะ ก็จะเห็นแค่นี้ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนาแบบนี้ ถนนแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นฮ่องน้อยๆแบบนี้ นี่คือถนนในบ้านบ่าวยอดเนาะ ซึ่งจะคือว่าบ่คือคืออยู่ประเทศไทยเนาะ ที่แบบว่ามีถนนคอนกรีตหรือว่าถนนลาดยางเนาะ แล้วกะคนลาวเนาะ เพิ่นก็ตื่นเต้น เพิ่นก็อยากถ่าย เพิ่นก็ประทับใจเนาะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เพิ่นได้เห็นเนาะ นี่ก็คือความแห้งแล้งพี่น้อง ความแห้งแล้งของทุ่งนาเนาะ ความแห้งแล้งเนาะ เพราะว่าฤดูแล้งเพิ่นจะบ่ได้มีไอ้คลองน้ำหรือว่าชลประทานเนาะ ก็จะมีไอ้งัวมากินหญ้าเนาะ กินใบไม้ใบตอกเนาะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ นี่คือภาพบรรยากาศจริงๆเนาะ หมู่ในหมู่บ้านบ่าวยอดนะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศจริงๆนะพี่น้องเนาะ บ่าวยอดจะเดินขึ้นไปอีกเทื่อนึงเนาะ บ่าวยอดก็จะเดินให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพื่อความแน่ใจว่าพี่น้องได้เห็นจริงๆเนาะ นี่คือถนนในต่างจังหวัดจริงๆเนาะ บ่าวยอดบ่ได้ตั๋วเนาะ บ่าวยอดบ่ได้ตั๋ว แล้วก็บ่าวยอดบ่ได้ว่าหลอกไผเพื่อปั่นยอดวิวเนาะ นี่แต่เป็นถนนจริงๆเนาะ เป็นถนนที่ไปทุ่งนาจริงๆ คือบ่าวยอดก็ได้ให้เห็นแล้วว่านั่นมันเป็นทุ่งนาเนาะ นี่นะพี่น้องเนาะ ถนนไปทุ่งนาจริงๆเลยเนาะ เป็นมีความเก่าแก่มากๆนะ ถนนเส้นนี้เนาะ ถนนเส้นนี้ซึ่งว่ามีความเก่าแก่มากๆเลย เป็นอีกถนนหนึ่งที่เห็นแล้วตื่นเต้นเนาะ เห็นแล้วตื่นเต้นมากๆ ที่มีโอกาสได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แบบว่าถนนไปทุ่งนาแบบใดเนาะ บ่าวยอดก็อยากถ่ายแบบว่ามีความคลาสสิก มีความเก่าๆเนาะ บางเทื่อคนไทยเพิ่นบ่เคยเห็นเด้ว่าถนนจะมีความลึกขนาดนี้เนาะ เป็นถนนที่แบบว่ามีความเก่า มีความแก่ มีความแบบว่าลงลึกขนาดนี้เนาะ ปกติถนนอยู่ทางบนพี่น้อง แต่พอผ่านระยะการใช้งานมาโดนพี่น้อง ก็จะแต่ละปีก็จะขุด เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือคือฮอยเพิ่นขุดเนาะ ขุดเอาจอบนั่นแหละ เพราะว่าเฮาก็จะเฮ็ดเวียกรวมเนาะ หรือว่าทำกิจกรรมรวมในหมู่บ้าน ก็ทำให้มันลึกลงลึกลงพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่แบบว่าหาเบิ่งได้ยากในประเทศไทย บ่าวยอดก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ เป็นแบบว่า ภาพโดยรวมนะพี่น้องภาพโดยรวมแบบว่าเออได้เห็นถนนที่เป็นถนนทุ่งนาในจริงๆเนาะแบบว่าบ่ได้สร้างเรื่องขึ้นเนาะนี่คือถนนไปทุ่งนาบ้านบ่าวยอด เห็นกับตาเนาะทุกคนก็คงจะกระจ่างแจ้งว่าถนนไปทุ่งนาก็ประมาณนี้เนาะไม่ใช่ถนนคอนกรีตแบบที่คือทางฝั่งประเทศไทยเนาะคงจะไม่ใช่แบบนั้นเนาะนี่คือถนนไปทุ่งนาจริงๆซึ่งว่าเห็นแล้วก็อยากเล่าเรื่องนี้อยากถ่ายทอดเรื่องนี้เนาะให้พี่น้องคนไทยได้เบิ่งกันว่าเออประมาณนี้เนาะถนนประมาณนี้และก็มีอยู่จริงเป็นถนนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะลึกลับเนาะคนไทยเพิ่นก็บอกโอ้บ่จอดบ่ย้านบ่ไปเนาะเพราะว่าเป็นกลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะกลางคืนก็บ่จอดคงคิดว่าบ่จอดก็คงจะบ่กล้ามาเนาะนี่ก็เป็นอีกไอ้ถนนที่แบบว่าหมู่บ้านบ่ยอดนะพี่น้องใช้เป็นประจำเนาะบ่ว่าจะเป็นไปทุ่งนาเนาะหรือว่าแม้กระทั่งไปทำงานที่ที่โรงงานเนาะจะมีโรงงานที่แบบว่าเพิ่นกำลังสร้างใหม่กำลังสร้างโรงงานเนาะก็มีคนงานเนาะวัยรุ่นบ้านบ่ยอดก็จะไปทำงานตรงนั้นนะพี่น้องแต่หมู่บ้านบ่ยอดนะจะหยุดทุกวันศีลพี่น้องหรือว่าทุกวันพระเนาะเพิ่นจะบ่ได้ทำงานพี่น้องเพราะว่าเป็นตามฮีตคองประเพณีเนาะทุกวันศีลหรือว่าทุกวันพระจะบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องตอนนี้บ่ยอดก็จะเดินทางกลับบ้านบ่ยอดเนาะว่าซั่นจ้ะก็จะถ่ายภาพบรรยากาศตอนบ่ยอดย่างขึ้นเพราะว่าบ่ยอดก็ย่างไปหั่นก็ไกลเติบพี่น้องถือว่าพอได้ย่างกลับคืนเนาะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากมากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนไปทุ่งนาในประเทศไทยพี่น้องเด้อถือว่าเป็นอีกถนนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับวันนี้บอยอดจะก่อนและพี่แล้วน้องไปก่อนสำบายดี